สวัสดีครับผมหมอตี่นะครับนายแพทย์พิศุทธิ์ ปิยกีรติกุลนะครับจาก Doctor Story ผมจบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม และก็ได้มาศึกษาต่อสาขาเวชศาสตร์ชะลอวัยที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ ผมประจำอยู่ที่ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยสถาบันสุขภาพและความงามไพรยานะครับและก็ที่ศูนย์ V Anti Aging โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิ ผมให้การดูแลรักษาเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยก็คือการส่งเสริมการดูแลสุขภาพการรักษาโรคเรื้อรังต่างๆหากใครมีคำปรึกษาสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม